คอนเสิร์ตเนี้ย
ครับสวัสดีครับ จากบริษัท UNITHai ชิปยาร์ดแอนด์เอนจิเนียริ่งแหลมฉบังครับ อ่าพวกเรามาอบรมในไลฟ์เรื่อง light heating ในครั้งนี้ ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมากมายครับ ว่าตรงส่วนที่เราต้องใช้งานพอดี ก็เราได้ความรู้ หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการ light heating การยืดเข้าหุบเข้า เราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมากมาย ครับทั้งนี้นั้นเราก็ขอขอบคุณบริษัทอิตันไทย และทุกบริษัทที่มาร่วม อบรมด้วยกันในครั้งนี้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง มิสเตอร์ยาโน่ แล้วก็ เป็นวิทยากร แล้วก็ส่วนผู้บรรยายก็มิสเตอร์โค ครับ ความรู้ในครั้งนี้ ที่เราได้ไปเราก็ จะไปถ่ายทอดให้กับ รุ่นน้องๆหรือผู้ร่วมงาน ที่พวกเราได้รับไป แล้วก็ ขอขอบคุณทุกๆบริษัทออยู่ด้วยกันได้ดี ขอขอบคุณทุกอย่างที่ให้การอุปการะ บวกรวมทั้งคุณ อนุเชษฐ์และก็คุณเหมียวผู้น่ารักนะขอขอบคุณครับ
ครับ